อันนี้คือ พุเทนะคะ ไก่งวงนะคะไก่งวงนี่ตัวใหญ่มากเลยนะ อันนี้คือไก่นะ ไก่งวง อันนี้ประมาณสามกิโลนะคะเนี่ยประมาณเกือบสามกิโล ค่ะ อันนี้ราคาก็ประมาณ กิโลละประมาณเอ่อ น่าจะห้ายูโรนะถ้าจำไม่ผิดห้าถึงหกเอ้ยไม่ใช่สิแพงกว่านี้เนาะจำไม่ได้นะคะซื้อซื้อเวลาซื้อเขาซื้อทีละสี่ห้าก้อนนะคะมันจะมาเป็นบิลใหญ่นะ จำไม่ได้ อันนี้ก็จะ อันนี้ก็จะทำไว้เอ่อทอดนะคะ ทอดกรอบเนาะเพราะว่าเวลาผัดน่ะคนไม่ค่อยกินเท่าไหร่อะค่ะทำกรอบนะ ชุบชุบแป้งทอดกรอบนะคะนี่ แล้วเสร็จมันก็เอาไป ใส่หม้อไว้ เราจะหั่นเป็นชิ้นชิ้นละหนึ่งที่นะคะ ประมาณนี้เราก็จะไปใส่เกลือพริกไทยนะคะแล้วก็หมักเกลือพริกไทยหมักแล้วก็พวกซอสหอยนางรมอะไรเงี้ย หมักใช่ไหมคะแล้วก็จะเอาไปชุบแป้งทอดชุบแป้งขนมปังทอดนะคะทำแบบ ไทยแล้วก็ใส่พวกเอ่อแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะคะก็เอ่อไม่ว่าจะเป็นผัดผักนะไม่ว่าจะเป็นพวกเอ่อ แกงเคอรี่ทั้งหลายนะคะ คือเอ่อจริงๆแล้วนะเราก็ คือยังไงอะ่ะ คือทำที่ลูกค้าอยากกินอะค่ะแต่ก็คือ พวกเคอรี่เราก็ทำแบบเป็นรสชาติ original เนาะแล้วก็เอามา adapt เอาว่าจะตามที่ลูกค้าอยากจะใส่พวกอะไรมั่งหมายถึงว่าทำแกงเคอรี่อย่างเช่นแกงแดงนี่ใช่ไหมคะแกง แกงแดง red curry เนี่ยลูกค้าอยากจะใส่เนื้อใส่กุ้ง ใส่ไก่งวงกรอบใส่เป็ดกรอบอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ลูกค้าเลยเนาะเรามีให้เลือกนะคะ เราแค่ทำน้ำแกงไว้นะคะแล้วก็ให้ลูกค้าเลือกได้เลยเนาะ เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะเรียกลูกค้า เสร็จแล้วก็หมัก แล้วก็ซีอิ๊วขาว นี่ เกลือ แล้วก็มีปีกไก่นะคะหมักไว้ทอด Chicken wings เราต้อง ปาดปาดอย่างเงี้ยเพื่อที่เวลาเราหมักเนี่ย เครื่องมันจะได้เข้าไปข้างในนะคะ ไม่งั้นมันจะจืดเนาะ ไม่อยาก ไก่งวงที่เหลือก็ หั่นไว้ผัดนะคะ ทานไม่ค่อยดีหรอกไอ้พวกไก่งวงผัดเนี่ย ไก่งวงผัดพริกแกงไก่งวงผัดน้ำพริกเผาไก่งวงผัดกะเพราค่ะเหมือนไก่อะ ทำเหมือนไก่นั่นแหละ อกไก่นะคะ มารวนไว้ใส่แกงเคอรี่ กะเพราทำอะไรก็ได้ มีแขกโทรมาสั่งแต่เช้า อืม ไม่ละลายทำไมไม่ละลายวะเนี่ย เราเอาไว้ค้างคืนแล้วนะ